หลักฐานชัดเจนยืนยันความสัมพันธ์แพทและนายณภัทรอยู่หรือว่าไปต่อ เปิดตัวหวานใจไม่ทันใดก็ดูท่ารักจะสะดุดอีกคู่สำหรับความรักครั้งใหม่ของคุณแม่สายสตรอง แพทณปภาตันตระกูล กับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง ร้อยตำรวจตรีนายณภัทรชัยประภา น้องชายดาราและยูทูบเบอร์สาวกัจจังจีราที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นซุบซิบสนั่นโซเชียลว่าทั้งคู่กำลังมีปัญหากัน สถานะตอนนี้ของตนกับแฟนหนุ่มไม่ได้ใช้คำว่าเลิกแต่ใช้คำว่าเพลาๆลงหน่อย ยังคุยกันแค่ไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิม ขณะที่ฝ่ายชายก็ได้บอกมาพูดทันทีผ่านทางสตอรี่ IG ว่ายังคบกันดีอยู่นะครับ มีงอนกันนิดหน่อย แต่ปรับความเข้าใจกันแล้วล่าสุดหนุ่มนายได้หย่อนภาพสุดอบอุ่นตอกย้ำความสัมพันธ์สาวแพทว่ายังรักกันดีนะ โดยมีภาพสาวแพทและลูกชายน้องเรซซิ่งไปเจอกับครอบครัวของหนุ่มนาย เช็คอินที่วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร เอาเป็นว่ารักกันดี งอนกันนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ